สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ งามยิ่งครับ วันนี้มา present นะครับเกี่ยวกับการสร้าง โปรแกรมนะครับควบคุม หุ่นยนต์ในโรงงานนะครับ ผมจะ อธิบายก่อนนะครับว่าผมจะ ให้ ตัวที่1นะครับหยิบ อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ ชั่งน้ำหนักดูครับ แล้วผมจะ ตั้งค่าน้ำหนักไว้ ตั้งมาตรฐานไว้นะครับว่า ค่าของผมจะ เป็น 20 กิโลกรัมนะครับ ถ้าหากว่า robot ตัวนี้ครับ ตัวที่1นะครับ ยกมาปุ๊บ น้ำหนักน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ ก็จะ น้อยกว่าหรือมากกว่าที่ผมกำหนดนะครับ ก็จะให้ใส่บล็อกที่1ครับ แต่ถ้าเท่ากับค่าที่ผมกำหนดนะครับ ให้ใส่บล็อกที่2 ส่วนหุ่นยนต์ตัวที่2เช่นกันครับ ใช้ จับวัตถุนะครับ ชั่งน้ำหนักดูครับ ถ้าน้ำหนัก มากน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ ที่ผมกำหนดนะครับ ก็จะให้ใส่บล็อกที่3แต่ถ้าเท่ากับที่ผมกำหนดนะครับ ให้ใส่บล็อกที่2ครับ ไปมาเป็นการ ดูวงจรนะครับ มาใส่ค่าวงจรนะครับ อุปกรณ์วงจรนะครับ ผมจะใส่ค่าน้อยก่อนนะครับ ค่าน้อย 6 นะครับ ก็จะใส่บล็อกที่1ครับ robot ตัวที่1ก็จะใส่ในบล็อกที่1แต่ถ้าผมใส่ตามค่า ลดค่าใหม่นะครับ ค่าที่ผม 20 นะครับ ก็จะให้หุ่นยนต์นี้ครับมาใส่ในบล็อกที่2 ต่อไปครับก็เป็นการทดสอบ robot ตัวที่2นะครับ ใส่ค่า มากก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ใส่ค่าน้อยไปแล้ว นะครับ ก็จะใส่บล็อกที่3นะครับ รับค่ามาน้อยกว่า ก็ใส่บล็อกที่3แต่ถ้าใส่ 20 นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่ผมกำหนดนะครับ ก็จะอยู่ในบล็อกที่2เช่นกันครับ ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ